สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างฮาร์ทนะครับ มาสรุปงานตัวนี้ครับ ตัว iPad Pro สิบจุดห้า นะครับ ตัวนี้ เอ่ออาการที่มาเนี่ยก็คือมันเปิดไม่ติดนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เครื่องเปิดติดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสรุป เอ่อการแก้ไขกันนิดนึงนะครับ ว่าเราแก้ไขในส่วนไหนนะครับ โอ้แสงสว่างมาก โอเค สว่างมากเลยนะครับ ก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ สำหรับตัวเครื่องนี้นะครับ ตัวเมนบอร์ดเนี่ยที่มีปัญหาอาการแบบเปิดไม่ติดเนี่ยก็เป็นไปได้สองสาเหตุนะครับสำหรับตัวเนี้ยก็เป็นทั้งสองกรณีเลยนะครับ กรณีแรกก็คือเสียที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ คืออันนี้เป็นตัวเมนบอร์ดจำลองนะ อันนี้เป็นของตัว Mac Pro สิบเอ็ด นิ้ว แต่ว่าผมเอามายกตัวอย่างก็คือแถวๆเนี้ยครับ มันจะมีวงจรของตัว power นะครับผม ก็ มี การเสื่อมของตัวอุปกรณ์นะครับ ก็ทำการซ่อมในส่วนของตัว power ตรงนี้นะครับ แล้วก็พอซ่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยเครื่องมันก็เปิดไม่ติดนะครับ มันก็มันก็ยังไม่ขึ้นอะไรเลย ผมก็เลยทำการเช็คตัวแบตเตอรี่ดูนะครับ พอเช็คตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็เจอปัญหาว่าตัวแบตเตอรี่อ่ะมันไม่มีไฟนะครับ เราก็ทำการกระตุ้น ไฟเข้าไปที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้มันก็เปิดติดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่มีรหัส ก็เลยเข้าไป test ไม่ได้ แล้วก็สำหรับเครื่องนี้เจอปัญหาอีกอันนึงก็คือตัวแบตเตอรี่เนี่ยที่เรากระตุ้นเข้าไปครับ มันก็เจอปัญหาว่ามันระบบชาร์จ การชาร์จอย่างเงี้ยครับไม่ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ชาร์จแล้วตัวแบตเตอรี่เนี่ยไม่ขึ้นนะครับ สัญญาณชาร์จมันก็ไม่ไม่ขึ้นรูปสัญญาณด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่มี password เข้าไป นะครับ ตอนนี้มันประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมทำเป็นสรุปสั้นๆให้ แต่ว่าในคลิปเนี่ยมันจะมีขั้นตอนการทำอยู่ แต่ว่าไปอยู่บนฝั่งของตัว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันครับ สรุปคร่าวๆนะครับ เอาไว้เดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรอื่นนะครับ ก็มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยอย่างตอนนี้ผมทำการชาร์จไว้แต่ว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ลดลงนะครับ เหลือแค่ สิบแปด นะครับ ก็คือ เป็นปัญหาที่ตัวแบตเตอรี่ ผมว่าแบตเตอรี่มันค่อนข้างเสื่อมเลยครับ มันก็เลยทำให้ชาร์จไม่เข้านะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวต้องไปทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่อง iPad นะครับที่เปิดไม่ติดนะครับ พวก iPad สิบจุดห้า อย่างตัวนี้เป็น iPad สิบ สิบจุดห้า โมเดลก็เป็น A หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาให้ผมทำการซ่อมให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมช่างฮาร์ทก็ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ